สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของ Leicester City ก่อนอื่นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจสามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิป ทำไมทีมของ Premier League ถึงอยากให้เจ้าของเลสเตอร์เป็นประธานสโมสรของพวกเขา ท่ามกลางการประท้วงของแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับราว 200 คนที่บุกไปที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดเพื่อประท้วงคนตระกูลเกลเซอร์ที่เป็นเจ้าของสโมสรแต่แฟนบอลนะครับที่ King Power Stadium ไม่เคยคิดทำเช่นนั้น คุณต๊อบอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภานะครับร่วมบริหารกิจการกลุ่มบริษัท King Power Stadium ในปีพุทธศักราช 2532 ถึง 2558 หลายตำแหน่งในหลากหลายแผนกของกลุ่มบริษัทโดยมีในปี 2552 นะครับถึง 2558 ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยประธานกรรมการบริษัทแล้วก็เป็นทายาทของประธานกรรมการกลุ่มบริษัท King Power Stadium ซึ่งเป็นเจ้าของร้านค้าเพื่อจำหน่ายสินค้าปลอดภาษีอากร Duty Free ตั้งแต่พุทธศักราช 2532 จนถึงปัจจุบัน โดยก่อนสูญเสียประธานกรรมการบริษัทคือคุณอัยวัฒน์นะครับดำรงตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัท King Power Stadium โดยหลังจากที่สูญเสียประธานกรรมการจากอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์สโมสรเลสเตอร์ซิตี้นะครับตกพุทธศักราช 2561 ที่ผ่านมาได้ก้าวขึ้นมาบริหารกิจการต่อจากบิดาในเดือนพฤศจิกายน 2561 คุณต๊อบอัยวัฒน์เริ่มต้นกับสโมสรเมื่ออายุ 25 ปีนะครับแล้วก็ใช้เงินทุนประมาณ 20-30 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,300 ล้านบาทไทยดำรงตำแหน่งรองประธานสโมสรฟุตบอลเลสเตอร์ซิตี้ร่วมกับอดีตประธานสโมสรคุณพ่อวิชัยศรีวัฒนประภาเริ่มต้นในปี 2553 ถึง 2554 โดยเข้ามาถือหุ้นสโมสรฟุตบอลเลสเตอร์ซิตี้นะครับร้อยละ 51 แล้วก็ได้ตัดสินใจซื้อหุ้นที่เหลือในปีเดียวกันก่อนที่จะพาเลสเตอร์ซิตี้นะครับประสบความสำเร็จสูงสุดในฐานะแชมป์ Premier League ฤดูกาล 2015-16 ที่ผ่านมา คุณอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภานะครับแห่งเลสเตอร์ซิตี้ได้รับการยกย่องให้เป็นเจ้าของทีมที่ดีที่สุดใน Premier League อังกฤษจากการเปิดเผยสื่อเว็บไซต์อย่างเป็นทางการนะครับ givemesport.com นะครับที่วิเคราะห์คุณสมบัติเพียบพร้อมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพิ่งมีเหตุการณ์ Big Six แยกตัวไปตั้งยูโรเปียนซูเปอร์ลีกด้วย เหตุผลที่คุณอัยวัฒน์เจ้าของทีมคนไทยนะครับได้รับการยกย่องเพราะตั้งแต่ตระกูลศรีวัฒนประภาเข้ามาฮบถิ่น King Power Stadium ให้ความสำคัญกับแฟนบอลมาเป็นอันดับต้นๆซื้อนักเตะอันน่าทึ่งนะครับก่อนที่จะขายออกไปเป็นเงินเป็นกอบเป็นกำที่สำคัญเลยคือการได้แชมป์ Premier League ฤดูกาล 2015-16 เรียกได้ว่าเป็นหน้าประวัติศาสตร์ที่ทีมยากที่จะเลียนแบบและล่าสุดนะครับมีการแต่งตั้งเบรนด์ โรเจอร์เลือกถูกคนนะครับที่กำลังจะพาทีมไปศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปีหน้าด้วย ทีมคู่แข่งใน Premier League ของเลสเตอร์นะครับให้การยอมรับเจ้าของเลสเตอร์ซิตี้เป็น King Power ซึ่งพวกเขาเนี่ยเหมือนกับโรเจอร์นะครับกล่าวว่าหัวข้อของการเป็นเจ้าของได้รับความสนใจอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ทีมบิ๊กซิกพยายามเข้าร่วมยูโรเปียนซูเปอร์ลีกเมื่อเดือนที่แล้วนะครับจากนั้นในวันอาทิตย์ที่ 2 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับเกมแดงเดือดต้องเลื่อนการแข่งขันออกไปเตะวันอื่นเพราะความปลอดภัยหลังจากที่แฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับบุกเข้าไปที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดเพื่อประท้วงตระกูลเกลเซอร์เจ้าของสโมสรฐานเข้าร่วมยูโรเปียนซูเปอร์ลีกโดยพลการ แต่เมื่อเรื่องนี้ยังไม่จบนะครับโดยมีรายงานจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์นะครับระบุว่าแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมตัวกันประท้วงเจ้าของสโมสรอีกครั้งหนึ่งในเกมวันแดงเดือดที่เลื่อนมาเตะวันที่ 13 พฤษภาคมเวลา 2 ทุ่มนะครับตามเวลาท้องถิ่นหรือราวตี 2ตามเวลาประเทศไทย อย่างไรก็ตามนะครับมีข่าวออกมาได้มีการออกมาเรียกร้องให้แฟนบอลประมาณ 10,000 คนนะครับออกมารวมตัวกันหน้าสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดอีกครั้งหนึ่งในวันที่จะแข่งนะครับเวลา 5 โมงเย็นตามเวลาท้องถิ่นเพื่อแสดงจุดยืนในการขับไล่เจ้าของสโมสร แต่ในทางกลับกันนะครับที่ King Power Stadium และก็ครอบครัวของศรีวัฒนประภาที่มาจากประเทศไทยได้แสดงความเป็นเจ้าของจากต่างชาติไม่จำเป็นต้องนำไปสู่การตัดการเชื่อมต่อระหว่างผู้สนับสนุนและก็ผู้รับผิดชอบที่สโมสร โรเจอร์กล่าวว่าประธานอัยวัฒน์คุณท็อปศรีวัฒนประภานะครับให้ความสัมพันธ์กับแฟนบอลมากๆมาเสมอ โดยพื้นฐานแล้วนะครับเจ้าของที่นี่เป็นผู้สนับสนุนอย่างมากโรเจอร์กล่าวในงานแถลงของเขาเมื่อวันพุธที่ผ่านมาพวกเขาคิดว่าจะดูแลแฟนๆได้อย่างไร เราเคยเห็นมาหลายปีแล้วนะครับที่นี่ก่อนที่จะมาถึงผมได้เห็นสิ่งที่พวกเขาทำเพื่อฉลองวันเกิดและก็อื่นๆก่อนอื่นเนี่ยมันเกี่ยวกับการสนับสนุนแล้วก็สิ่งที่พวกเขาสามารถทำได้ไม่ใช่แค่ธุรกิจสำหรับพวกเขาเท่านั้นพวกเขาทุ่มเงินมหาศาลตั้งแต่ทั้งหมดขึ้นที่นี่แล้วก็ดูแลแฟนๆทำให้ผู้สนับสนุนนั้นมีความภูมิใจในสโมสร พวกเขาเป็นการสาธิตที่ยอดเยี่ยมนะครับและก็ผมแน่ใจว่ามีสโมสรมากมายที่อยากให้พวกเขาเป็นเจ้าของประสบการณ์ของเขาที่นี่คือพวกเขามีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้สนับสนุนกับผู้เล่นแล้วก็กับทุกคนในสโมสรคุณสามารถดูแลแล้วก็พัฒนาของสถานที่ฝึกอบรมเลสเตอร์ซิตี้โชคดีมากนะครับที่มีคุณท็อปและก็ครอบครัวเป็นเจ้าของพวกเขามีความทะเยอทะยานที่เป็นจริงสำหรับสโมสรแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งนั้น โรเจอร์กล่าวอีกว่าเขาไม่กังวลเรื่องการรักษาความปลอดภัยที่โอลด์แทรฟฟอร์ดและอาจจะมีการประท้วงมากกว่านี้เมื่อเลสเตอร์มุ่งหน้าไปที่แมนเชสเตอร์ในสัปดาห์หน้าตอนนี้นะครับเกมดังกล่าวเนี่ยได้ถูกเลื่อนไปเป็นวันอังคารที่ 11 พฤษภาคมคิกออฟเวลา 18 นาฬิกาเพื่อบีบการแข่งขันจัดใหม่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับลิเวอร์พูลในอีก 2 วันต่อมาดังนั้นในเกมเยือนนัดชิงชนะเลิศนะครับฟุตบอล FA คัพของเลสเตอร์ซิตี้พบกับเชลซีได้รับการยืนยันแล้วนะครับว่าจะเริ่มเตะในวันอังคารที่ 18 พฤษภาคมนี้คิกออฟเวลา 20:15 น.
สำหรับข่าวต่อมา FA ครับเป็นศึกฟุตบอลถ้วยนะครับที่มีความเก่าแก่ที่สุดในโลก มีการจัดการแข่งขันขึ้น โดยสมาคมฟุตบอลแห่งอังกฤษนะครับหรือว่า FA ในระบบแพ้คัดออก เริ่มการแข่งขันเป็นครั้งแรกนะครับในฤดูกาล 1871 ถึง 1872 หรือมากกว่า 150 ปีมาแล้ว จุดเริ่มต้นของศึกฟุตบอลถ้วยนะครับที่มีมนต์ขลังมากที่สุดรายการหนึ่งในโลก เกิดหลังจากที่สมาคมฟุตบอลอังกฤษนะครับมีการก่อตั้งขึ้นในปี 1863 แล้วก็ได้มีการเผยแพร่กฎระเบียบกติกาการแข่งขันต่างๆ ของฟุตบอลให้มีกติกาเป็นสากล แล้วก็ได้ใช้กันทั่วเพราะว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยกีฬานักฟุตบอลเริ่มเป็นที่นิยมขึ้นเรื่อยๆแล้ว จากนั้นในวันที่ 20 กรกฎาคมในปี 1871 นะครับที่สำนักของหนังสือพิมพ์สปอร์ตแมนนะครับนาย CW อันคอกเลขาธิการของสมาคมฟุตบอลแห่งอังกฤษที่มีการเสนอต่อคณะกรรมการสมาคมว่า ควรที่จะมีการจัดการแข่งขันฟุตบอลที่มีความเชื่อมโยงกับสมาคมฟุตบอลอังกฤษ ในทางสมาคมมีการเชิญสมาชิกสโมสรต่างๆ ของสมาคมเข้าร่วมการแข่งขันด้วย และการแข่งขันครั้งแรกนะครับเกิดขึ้นที่เดือนพฤศจิกายนนะครับในปี 1871 แล้วก็หลังจบการแข่งขันทั้งหมด 13 เกม สโมสรวันเดอร์เรสมีการถูกจารึกว่าเป็นสโมสรแรกที่คว้าแชมป์ไปครอบครอง ด้วยชัยชนะเหนือรอยัลเอนจิเนียร์ในนัดชิงชนะเลิศที่สนามเคนนิงตันโอวันด้วยสกอร์1-0 นับถึงเวลานี้นะครับ FA ครับไฟนอลเดินทางมาถึงครั้งที่ 140 แล้วสโมสรเนี่ยต้องถูกจารึกว่าเป็นแชมป์ในรายการนี้อีกมากมาย และก็ท้ายสุดแล้วนะครับก็คือปืนใหญ่อาร์เซนอลที่คว้าถ้วยรางวัลนี้ไปครอบครองถึง 14 สมัยด้วยกัน นี่คือการอัปเดตข่าวสารของ Leicester City นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไป สวัสดีครับ